สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ วันนี้ผมบูบางอ้อเอาพระ หายากของหลวงปู่หินวัดระฆังมาให้ชมกันนะครับ ก็ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า สุดท้ายแล้วจะเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับแต่ว่า ผมขออนุญาตเรียกไปก่อนแล้วกันนะครับเป็นพิมพ์ สามเหลี่ยมปิดตาแล้วกันนะครับแต่ว่าในอนาคตน่าจะมีคนมาบอกว่าจริงๆชื่อพิมพ์ท่านนะพิมพ์อะไรนะครับหรือถ้าใครรู้ก็ข้อความไว้ด้านล่างไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ไปใช้เป็นข้อมูลในการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สำหรับพระพิมพ์นี้เนี่ย ผมชอบมากเลยนะเป็นพิมพ์ดูแบบดูเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับคือ ถ้าเห็นปุ๊บก็สามารถเช่าได้ง่ายนะครับ ทรงเนี่ยเหมือนกับ จะคล้ายๆล้อพิมพ์พระจิตรลดาของรัชกาลที่9นะครับแต่ว่าเปลี่ยนจากเป็นพระพุทธเป็นพระปิดตานะครับแล้วก็ สำหรับพิมพ์นี้เนี่ย หลายๆท่านอาจจะ งงๆว่าเอ๊ะนี่คือพิมพ์ของวัดระฆังจริงๆเหรอเพราะวัดระฆังส่วนใหญ่จะสร้างพิมพ์สมเด็จเนาะ แต่ว่าผมมีหลักฐานอยู่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปหนังสือให้ดูนะครับ นี่นะครับก็ เป็นพิมพ์ จัดอยู่ในพิมพ์นอกผมอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า จัดอยู่ในพิมพ์นอกนะครับของหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับแล้วก็ เป็นพิมพ์มาตรฐานที่มีอยู่ในหนังสือ ของท่านพระอาจารย์เที่ยง วัดระฆังนะครับที่ได้บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับหลวงปู่หินวัดระฆังไว้นะครับต้อง ขอบพระคุณพระอาจารย์เที่ยงมากๆนะครับที่ได้ลงข้อมูลไว้แบบละเอียดแล้วก็ ชัดเจนมากนะครับทำให้เราคนรุ่นหลังเนี่ยสามารถ เก็บพระสายหลวงปู่หินวัดระฆังได้อย่างแบบแม่นยำแล้วก็มีข้อมูลอ้างอิงนะครับ ก็ไปกันต่อเลยนะครับวิธีการดูพระพิมพ์นี้ก็ไม่ได้ ยากหรือซับซ้อนอะไรนะครับจริงๆพระหลวงปู่หินหลวงปู่นาควัดระฆังเป็นพระที่เล่นง่ายนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ จะเห็นขอบด้านข้างนะครับ แต่ไปทางด้านหลังนะครับเป็นรอยตัดถ้าใครที่เพิ่งเปิดมาดูใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ลองย้อนกลับไปดู คลิปเก่าๆของผมนะครับที่เป็นคลิปยาวนะครับที่เป็นพวกแบบว่า10นาทีขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ก็ผมจะบอกค่อนข้างชัดเจนว่าเพราะอะไรทำไมถึงดูที่คลิปด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับ คลิปด้านหลังแล้วต่อมาก็มาพิจารณาที่ด้าน ผิวขององค์พระเนี่ยครับผิวขององค์พระเนี่ยตาม ตำราท่านว่าท่าน เวลาท่านสร้างพระเสร็จนะท่านก็จะวางเอาไว้ ใต้โคนต้นไม้หรืออะไรทำนองนี้ครับการเก็บรักษาก็เลย เวลามีฝนตกเนี่ยดินก็จะกระเด็นเข้ามาติดที่ผิวองค์พระนะครับรวมถึงใบไม้นึกถึงสภาพเหมือนน้ำหูกวางครับสีน้ำตาลน้ำตาลน้ำหมักใบไม้นี่ก็จะกระเด็นมาติดองค์พระเนี่ยนะครับ อันนี้คือที่ข้อมูลที่ทราบกันมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับคราบพวกนี้ เห็นไหมครับนี่ครับเป็นคราบ มีทั้งคราบดินแล้วก็คราบใบไม้นะครับ คราบนี้จะเป็นคราบที่เกาะอยู่ด้านนอกองค์พระนะครับไม่ใช่อยู่ด้านใน นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ด้วยความชื้นนะครับก็จะขึ้นเม็ดไข่ปลาอย่างเงี้ยครับบางคนเรียกฟองเต้าหู้ นะครับก็แสดงความคลาสสิกไปอีกระดับหนึ่งนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่หายากนะ ผมก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ปิดตาพิมพ์เดียวของหลวงปู่หินวัดระฆังหรือเปล่านะครับแต่ว่า ก็ ผมชอบพระที่แบบ เป็นเอกลักษณ์ดูง่ายนะครับ ที่ตรงนี้ดูง่ายมากเนาะเห็นไหมครับ คราบฟองเต้าหู้อะไรเงี้ยคลาสสิกเนาะ ก็มีคราบดินเกาะอย่างเงี้ยครับ เนี่ยจะเป็นพระที่ดูง่ายมากๆเลย ตัดข้างนี่ยิ่งดูง่ายมากนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับรอยครีบที่ทางด้านหลัง นี่คือด้านข้างของพระนะครับ เห็นไหมจะมีครีบอยู่ด้านหลัง ก็ ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพิมพ์พระปิดตา สามเหลี่ยมหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ หากท่านใดชอบใจก็รบกวนกด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็ หากต้องการชมคลิปอื่นก็ผมมีคลิปแนะนำอยู่หลัง จากจบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดลิงก์ต่อเนื่องกันไปได้เลยนะครับ สำหรับ ท่านที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะครับผมอยากจะขอบารมีองค์หลวงปู่หินวัดระฆังช่วยคุ้มครองทุกท่าน ให้พบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมบุ บางอ้อลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ